สวัสดีครับผม มื้อนี้ร้านเบิร์ดรุ่งเรืองยนต์จะมา แนะนำวิธีซ่อมชุดสตาร์ทนะครับ อันนี้ดึง ดึงขึ้นมันบ่เกาะครับ อันนี้มีสปริงสองชั้นครับ สปริง ลานหนักกับ สปริงโตกลับธรรมดาครับ ตัวลานหนักมันจะมักขาด ลานลานใหญ่นะครับ เขาเจ้าเอิ้น สปริงดึงเบา มันจะมักขาด บ่เกาะ เดี๋ยวรื้อเบิ่งนะครับ ถอดน็อตเกี่ยวปล่อยออกครับ หัวแฉก เกี่ยวปล่อยออก ถอดน็อต เกี่ยวปล่อยล็อกปลายสปริงออกครับ อันนี้เห็นเห็นเลยครับขาด นี่ครับขาดปลาย ปลายอีกด้านนะ จะอยู่ฝั่ง นี่ครับ เวลาดึงมันเลยบ่เกาะ เฮ็ดให้เครื่องติดยากนำก็เป็นไปได้ อันนี้ตัวใหม่ครับ เอามาไว้ถ้าเปลี่ยน ตัวใหม่เราก็วิธีเปลี่ยนก็ เอาลงร่องตัวนี้เลยครับ ลงร่อง แล้วก็ หา ค้อนน้อยหรือด้ามตัวที่ครับ ตีลงเลย ตีลง จะได้ประมาณนี้ครับ ตีลงกับตีย่ำๆลงไป อันนี้ก็จะอยู่ทางนี้นะครับ จะอยู่ทางนี้ ก็ขันน็อต ล็อกคืนครับที่นี่ ขันน็อตล็อกคืน แล้วเราค่อยใส่ขั้นตอนต่อไปครับ มันฟิตหู ฝืนๆมันเข้าไปครับ จะได้แน่นจะได้ล็อกปลายมันได้ อันนี้ก็ใส่ตามรอยมันเนี่ยครับ ตาม เขารอยเขาทรงมันเนี่ยครับ อันนี้ก็หาน้ำมันเครื่องหยอดแหน่กันสนิม ให้มันขึ้นง่ายๆน้ำมันเครื่องหยอด อันนี้ก็ใส่เข้า ไปตามน็อตจะได้จั่งซี้ครับ อันนี้ก็ขันน็อต ขันน็อตล็อกขึ้นตามเบอร์ ก็จะได้ประมาณนี้ ตัวสปริงนี้ สปริงขาเดือยข้างในนี่พยายามหยอดน้ำมันเครื่องน้ำนะครับ ได้ถอดแล้ว มันค่อยจะขึ้นง่าย เวลาใส่จะได้ขึ้นบีบง่ายๆ เวลาใส่เครื่อง จะบ่ค่อยมีปัญหา ขันน็อตยึดสี่ตัวครับเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าสตาร์ทเบิ่งว่ามันจะติดง่ายบ่ บางอันก็ติดยากญ้อนชุดสตาร์ทเนี่ยครับ มันบ่เกาะ มันบ่เกาะก็ติด ติดบ่ได้ หมุนเข้าไป ลองดึงเบิ่งครับที่นี่ โอเคบ่ โอ้ติดเลยเครื่องติดง่ายโอเคครับ